เฮ้ย
ใช้ก็เคล็ด
กินบ่หลับเป็ดตัวนี้ห่วย
ตื่นนะ
หัวมันก็ตื่นเบิด
ตกใจ
ตื่นนะ
ใช้ก็เคล็ดลับเคล็ดลับความอร่อยแหม
มันดิ มันดิเซ
บ่มีหยังหลายใส่เหล้าขาว
อ้าบ่ใส่เอ็มร้อย
เหล้าขาว
ฮะ
อืม บ่แม่นเหล้าขาวไอ้
ใส่อีหยัง
น้ำปานะ
เออบ่ใส่เอ็มร้อย
อืม
เอ็มร้อยได้นี่บ่เอา อย่าลาบเป็ดใส่เอ็มร้อยเอ็มร้อยคือมีห้อยแกะ
น้อยเดียว
เอ็มร้อยคือใสเด้อ
เอ็มร้อยก็เป็นกินเนี่ย เข้าไหมเนี่ย ฮะเอ็มร้อยห้าสิบเข้าไหมเนี่ย โอ้ยว่า
เจ้าของเขาสิเฮ็ดลาบเป็ดให้เจ้าของกินแซ่บๆ
รสหวานรับประทานง่าย กวนดีๆใส่เนี่ยกับเป๊ก
ไปซักผ้าไปไปซักผ้าอยู่พุ่น
สบายอีกแล้ว
อารมณ์เปลี่ยน
ให้ไม่เฮ็ดน้ำได้ปะ ฮะ ให้เขาเฮ็ดน้ำได้ปะ
ไหน
เอากระเทน้ำอันนี้ใส่
บ่วะ
นั่งถ้ากินได้สัน อันนี้เอาใส่ลงเลยเลยปะ
เดี๋ยว
เออใส่ลงรถ เป็นยังไงซะ
เฮ็ดหยังคือบ่บอกพี่น้อง
ลาบเป็ดครับกับต้มเป็ด
มา
อันไปซื้อเป็ดเพิ่นมาแต่ท่านได้จ่ายเงินดอกถือส่วนเรามากินน้ำอยู่บัดนี้ก็สิบ่ได้แล้วก็สิบ่ได้จ่ายเงินนะเป็ดสี่โล
ตัวละเยอะ
ร่วมขนกับร่วมขนเป็นสี่โลล่ะ เราเอาโลละเราเอาโลละร้อยเป็นสี่ร้อยก็เลยหักออกร้อยหนึงเป็นสามร้อยส่วนเรามากินน้ำก็สามร้อยก็พอดีเจ้า
เป็นยังคือได้
ฉลาด
เรามีเป็ดอยู่ตัวเดียวน้ำไปอ่อนว่อนเขาแม่
เออ
เออ
วางไหน
อันขายเป็ดให้ซาจ้ะ เราก็เลี้ยงเนาะมัน
เออ
เป็ดลูกรักเราพุ่นเนาะ
เออ
ทำไมไม่บอก
ก็บอกเราขายให้ซา
เดี๋ยวตัวสุดท้ายมันเถอะ
เหลือตัวสุดท้ายเราเลี้ยงไว้ว่าเถอะ
อืม
เราก็คิดแล้วคิดอีก เพ่งเราบ่มีเงินซื้อว่าซื้อยานำน่ะ
ไปขอบ้านยายเลย
เออ
อืม
ที่ตัวเพิ่น
ไปขอบ้านยายเลย
แม่นซื้อหมากซื้อผู้เนาะผู้เฒ่าเนาะ
เอากระสิ
เอา ขายก็ขายซะพุ่นนะ
กระจายเงินผลตัวน้องเพิ่นขายปะนั้น
อืมท่านได้จ่ายอยู่ยังว่าเส้นมาส่วนเรามากินน้ำนี่
เฮ็ดจนสิแล้วแล้ว
อืม
นั่นพักเท่าไหร่
เฮ็ดเฮ็ดจนสิแล้วแล้วเงินบ่ทันได้จ่ายเพิ่นอยู่
เดี๋ยวเราสิส่วนมากินน้ำแล้วว่า เอาบ่เป็นหยังดอกค่าแรงยังมาให้ก็ได้
เพื่อนผู้ใดมีใบอ่ะ
ก็ ก็เลยว่าครับเดี๋ยวยังไงก็มากินน้ำกันเดี๋ยวสิบอกเล่าด้วยบัดนี้
ใบทัน มีใบทัน
พอกินเสร็จแล้วก็สิบอกว่าบ่ได้จ่ายเด้อจะมากินลาบเป็ดน้ำข่อยดอก
เอามาต่อแล้วแสบ
สัตว์มันมากินน้ำเหลือแม่เนาะ
อืม
ช่วงนี้มีโรคมีไข้นะคะก็กินร้อนช้อนกลางอาหารก็ต้องห่อนอยู่ตลอดยิ่งห่อนๆแบบนี้นะคะยิ่งซีซีแบบขาเสือโรคเนาะ
แม่น
แอลกอฮอล์ด้วยแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มาเทลงนี่ด้วย กันนี้ได้แอลกอฮอล์มาเทแล้ว
แอลกอฮอล์ล้างมือเด้
แอลกอฮอล์ล้างมือมาเทลงนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องเหยาะแอลกอฮอล์นะคะอีหยังที่มีแอลกอฮอล์เขาก็ต้องเหยาะใส่ลงไปเลยอันนี้เขาก็เหยาะเหยาะป่ะเนี่ย
อืมเยาะอหย่างเลย
บอกพี่น้องแน่ยอคืออีหยัง
เหยาะหมายถึงหยดลง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปล่าง ไปล่าง
ยอ
ไปล้างมาให้สิใส่อันนี้ ไปล้าง กูคือเก่า
เอา <laughs> แต่ชีใส่เฮ็ดหยังเอา
จะไปสู่เขาพี่จะไปสู่เขา
หวานเป็นยังก่อน
ผมบ่ยานเด้พี่เข้มผมบ่ได้ยานเด้ผมบ่ได้ว่าผมยานเด้เมียน่ะพี่เข้ม
เป็นยังก่อน
จะไปสู่เขา
เฮ็ดให้สู่เขา
อืม
ผมบ่ได้ยานเด้
อย่าไปยากอย่าไปสู่เขาอย่าไปเก่งใส่เขาเด้
อย่าอย่าไปเก่งใส่เขาเอาพี่เข้มบอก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 เคล็ดลับที่อยู่
วาย
ข้องครูมาประมาณสามสิบปีแล้วพี่เข้ม
อย่าไปเก่งใส่เขา
เอออย่าไปเก่งใส่เขา
อืม
ป๊าด
เบิ้งพี่เข้มแล้วสิบอกเคล็ดลับนั่น
บอกเป็นตะคูเฒ่าแต่สัว
อย่าไปเก่งใส่ผู้หญิง
สามสิบปีบัดนี้แม่เป็นตะ
เออ
ย่อม
คูเฒ่าให้
ย่อมเลยย่อมให้เขาตายใจน่ะ
เออทำไม
เฮ้ยหลังไม่ค่อยว่ากัน
พี่เข้ม
ไอ้
ผมยองมีแต่เสียกับเสียผมสิบอกให้
โอ้
อันนี้เป็นเชฟนะคะเอ้ยจริงๆผู้หนึ่งถอดเสื้ออีกผู้หนึ่งคือว่าถอดเอา
โอ้ยเดี๋ยวสิสู้หุ่นฐานเก่ากับสำนักมวยที่กันขอ
คน ทหารเก่า
กินขาดได้หุ่นได้น่ะ
อ่า
พี่เก็บเอาได้อย่างก็จ้ะ
เบิกไหน จ้าเด้อ
เอาไอ้ถ้าได้แล้ว บ่อะไรข้าเลยที่กระต่าย เปล่าเฮ็ดเปล่ามากินน้ำมู
เบิ่งครับ
เขากินเขาได้ป่ะ
ผมบ่ซอยเด้อครับผมเน้นฝักเอาครับมันยังได้คุย
อย่าบอกด้วยว่าฟังหอดดูกใส่น้ำ
อืม
เอาน้ำลงเลย
อ่าลงเลยดิ
แม่นเอาน้ำน้ำ
เอาน้ำน้ำมาเถอะเอาอยากกินน้ำ
แม่น
โตไม่ได้นะ
แม่น
เอาเขาไปโซ่
แอลกอฮอล์นี่ไง
นั่งได้สดเด้อ
เขาไปโซ่
เอา สดกับสดอันนี้มันมาสดแล้ว
เขาไปเติมอะไรเนี่ย
ไปเอากระทะคือพ่อล่างเสียนังอีก
คือตัวน้องจังไม่ได้ไปตลาดอีก
ล้างเอาตัวไม่มาใส่เนี่ย
ใส่เบิดตัว
เอาไอรีก็มากิน
มาเด้อครับพี่น้อง ลาบเป็ด
อร่อยไหมคะพี่ยุ้ย
อร่อยมาก
ลาบเป็ดผัดมาม่า ตำ บักม่วง ฝีมือพี่ยุ้ยครับ
ลาบเป็ดสูตร สูตรอีหยังเกาะ
เป็ดชาวบ้าง
บู๊ยเจ้าว่างอีก
โหดเนาะ
กินบ่นี่กินลาบเป็ดน้ำเขาบ่นี่ เอาเบิ่งเสียมัด
อยากไปดูยัง
เสียมัดคำใหญ่ๆด้วย
กินบักพริกโชว์เบิ่งดู
เอาคำใหญ่ๆใส่กับบักพริกหน่วยหนึ่ง
กินบักพริกทอดอันโชว์แซ่บคือหยังนี่
บุ้ยบังคับเขาออกมา
อ้วน แซ่บแซ่บ
แตงแล้วจะแตง
พี่เข้มนะครับพี่เข้มนะครับ ขอคำใหญ่ๆกับบักพริกจักหน่วยนะครับ
หลับไปเนาะหลับไปเนาะ
ครับผม
อืม
ลาบเป็ดแสนสถานแซ่บคักแล้วนายพี่น้อง
อื ม
สูตรแสนสถานมันนี่ให้แสนสถานเป็นพ่อครัวเลย เป็นเชฟ
ตึ้งใบบักกูดพี่น้องตึ้งพริก
นั่นครับ
เป็นยังไงใจหัวนี่คือหยัง
มันถึงรสจัด
บู
อืมเอาพี่ยุ้ยครับพี่ยุ้ยครับ
อันนี้น้ำซุปค่ะ
น้ำซุป
น้ำซุปแซ่บแห้งนี่
นี่ครับ
เอาฟังเสียงสด วัน
อืม
แล้ว สุดยอด
เยี่ยมมีเยี่ยมมี เยี่ยมมีเยี่ยมม
เบื้องถึงที่ผมกินนะครับ
ี
เบื้องคำตาสวด เบื้องคำตาสวดครับเบื้องเข่าผมประปั่นคำหน่อยเด้ย่านแผ่วันฉลอง
ใส่ ใส่เบิ่งคำเขาดู
เพีย
<laughs> เฮ็ดไปบายบ่พออันนั้นมันคำเขาคือมันกับโอ้แม่มันบานข้าวจีแต่
ฮะ เบื้องครับ
เออ
บายลาบเป็ดเนี่ย
เออเอา
พ่อเฒ่ากับลูกเขยติ
พริกพริกพริก
เบื้องครับ
อืม
เบื้องครับเบื้องเด้อครับ
บักเปียกบักเปียก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บักเปียกกินบ่ได้
โอ้ยผมกินพริกพริกบ่ได้เด้ครับ
อืม
บักเปียกกินบ่ได้
กินบ่ได้
ใบมะกรูดใบมะกรูดใบมะกรูด
เอาไปบักกุด
ซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ละ
โอ้ย
<laughs> เป็นไงบัดเนี่ย
งามนี่ไหน
น้ำพี่น้องน้ำน้ำ
น้ำอยู่ไหน
น้ำ เอายังเอาน้ำบ่
คำตาสวด
เอาเอาพ่อพ่อก่อน
ฮะ
พ่อหรอเปล่า
บ้านนี่โอ้ห่วงเลย
เอาซดน้ำ
หืม
<laughs> ซดซดน้ำ โอ้ยมันนายจ้ะเนาะ
โอ้ล้มตัว
คำตาสวดครับคำนี่ นี่ครับเอสแซ่บครับ
กินจะมันติดปาก
เฮ็ดเฮ็ดแตาอันบ่ายโมงเดี๋ยวนี้จักโมงหกโมงแลง
หกโมงแรงครับ
เดี๋ยว
ปวดนะ เจ็บ
โอ้อื่นเกี่ยวบ่ลง เกี่ยวมันตายขึ้นตัวนี้
คำเดียวอิ่มเลยคำเดียว
โอเคครับฝากช่อง แสนสถาน มาย พี เค ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องพี่ยุ้ยช่องยังครับ
สุขกายสบายใจบายโกกิจ้าพี่น้อง
อุ้ย
ดอกเหมยเพชรภาสมสุขอย่าลืม
นาน
แล้วก็ฝาก ผลงานเพลง หมูหนูมันแหลดของดอกเหมยเพ็ญนภาด้วยนะครับ โอเคครับผม
ปากพี่เลยย่าย
แสบครับ
มามาย่ายมานั่งกินของกันครับ
ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม
สิกินอีกว่าค่ำคือจังเมื่อกี้เนี่ย
เอาจะคำวะเอาจะคำวะ
ย่ายมากินเขาย่าย
เอาเหยียคำเหรอเหยียคำ
เออเอา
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 โอ้เขียมันตายครับมึงหนึ่งครับคำหนีคน เตรียมรถโรงพยาบาลเลยด้วย
เอา
ย่ายมากินเขา
เอาสิเอาอีกทีเดียวเนี่ย
เอาอีกครับ
เอาอีกเอาอีกคำหนึ่ง
ติดหย่องแล้วนี่
เออ
มึงอย่างนี้ สองคำอิ่มเลยนะ
พักกลับพักกลับ
คำนี่ เดี๋ยวครับ
พักกลับ
มันถือบ่เหมือนได้บีอยู่
เนี่ย
มา
เออเอาเออ
พักกลับ
ก่อนถือว่าเป็นลูกเขยบ้านโคกเปียมต้องผ่านอุปสรรคจังสี่เหรอครับ
อ่ากว้างๆ เออเอา
เป็นไง
อืม ผ่านดัน
อืมเราอะไรเหรอ
บอกว่าได้
ย่ายมากินเขา
ครับ
ต้องมาแก่เลย
เผ็ด
งาม
เผ็ดน้ำตาไหล